สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การเข้ามาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจ รับไว้เป็นพลังงานดีๆในทุกๆวันนะคะ ที่จะทำให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ แล้วก็การกดแชร์นะคะ และทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นพลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ topic ของเราค่ะเช้าวันนี้อาจจะมาสายนิดนึงนะคะ กับ topic ที่ว่าการเปลี่ยนแปลงของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสามไพ่ Oracle Card โฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ การเปลี่ยนแปลงของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนกองที่ 1 ขอพลังแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ 1 ค่ะ เรามาดูซินะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองที่ 1 ค่ะ หนึ่งดาบนะคะ เป็นหนึ่งดาบที่สวยงามมาก แล้วก็ทรงพลังมากจริงๆนะคะ คุณจะจับทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณจะชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราว ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะกระจ่างและจะเกิดขึ้นนะคะคำตอบหรือว่าที่คุณต้องการหรือว่าคำถามภายในใจที่มันมากมายเหลือเกิน คุณจะได้รับการเคลียร์การพูดคุยการติดต่อสื่อสารนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจริง และมันจะได้มีความกระจ่างทั้งสองอย่างนะคะ เป็นพลังงานของหนึ่งดาบที่สวยงามมากๆเลยนะคะ จะมีคนเข้ามาชนะหัวใจของคุณแหละ แล้วก็เข้ามากุมหัวใจของคุณด้วยนะคะ ความกระจ่างความชัดเจนจะเกิดขึ้นนะคะ ภายในใจที่มันยังอึดอัดที่มันค้างคานะคะ อะไรอยู่ก็ตาม คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารการพูดคุยนะคะ การปรับความเข้าใจ temperance นะคะ กับคนคนหนึ่งของคุณที่มีความแตกต่างจากคุณไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ ได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยซึ่งกันและกัน มันจะมีการได้เข้ามาพบเจอกันอย่างแน่นอนนะคะ คนที่นิ่งๆนะคะ จากคุณออกไปนะ ก็ได้นะคะ ที่จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณให้มีความชัดเจนกันเกิดขึ้นนะคะ ได้เข้ามาพูดคุยกัน ได้เข้ามาติดต่อสื่อสารนะคะ ปรับความเข้าใจ พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ อัศวินดาบนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้ที่เป็นธาตุลมนะคะ อาจจะได้รับข้อความอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่ามันจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ดั่งลมพายุเลยทีเดียวนะคะ เพราะคนคนนี้นะคะ พร้อมลุยเข้ามาพูดคุยกับคุณแบบผู้ใหญ่คุยกันแบบมีเหตุผลแบบคุยกันตัวต่อตัวนะคะ และ คุยกันตรงๆนะคะคุยกันแบบว่าชัดเจนไปเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ จะมีการเดินหน้าขอเดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ การพูดคุยให้มันกระจ่างขึ้น มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณ The Lovers ค่ะ คุณจะได้เจอรักแท้ของคุณ เป็นรักที่พรหมลิขิต destiny ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนะคะ คุณจะเจอความรักที่เป็นความรักที่เป็นรักแท้จริงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มต้นใหม่แบบความรัก ถ้าสิ่งที่ผ่านมามันเป็นไปไม่ได้ คุณจะได้เจอพบรักใหม่กับใครคนหนึ่งที่รู้สึกว่า ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็มีความแตกต่างกัน หรือคุณกับเขาจะมีความ แตกต่างในด้านของอะไรก็ตามนะคะ ขออีกหนึ่งใบ The Lovers ค่ะ สวยงามจริงๆนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสี่ไม้เท้านะคะทุกคนคือการแต่งงาน คุณจะได้แต่งงานกับใครคนใดคนหนึ่งที่ คุณกับเขาได้ตกหลุมรักกันซึ่งกันและกันนะคะ คุณและเขาจะเคลียร์หัวใจกันเกิดขึ้นนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยการเคลียร์หัวใจ หรือว่าการได้รับ message จากใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเป็นธาตุลมนะคะ ที่คุณคุยกันออนไลน์ก็ได้ได้มาพบเจอกัน คือคุณสรุปง่ายๆ คือคุณจะได้เจอ The Lovers ของคุณนะคะ The Lover รักแท้ ที่เข้ามาให้คุณกับเขาได้แต่งงานกัน เข้าโบสถ์แล้วก็แต่งงานวิวาห์กันนะคะ เป็นความรู้สึกของการแต่งงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์แล้วมันจะชัดเจน มันจะพัฒนาสู่ความรักเป็นรักแท้ได้นะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับการแต่งงาน การสร้างครอบครัว ได้เจอคนรักที่เป็นรักแท้ มีความอบอุ่น มีศีลที่เสมอกัน เคมีที่เข้ากัน แล้วก็มีแรงดึงดูดเข้าหากัน ไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน คุณจะได้รับการ จูนเข้ามาหากัน ดึงดูดเข้ามาหากันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอัศวินดาบธาตุลม แล้วก็1ดาบ Temperance จะเป็นการพูดคุยปรับความเข้าใจกันให้มันกระจ่างทั้งสองฝ่าย แม้จะมีความแตกต่าง แม้จะมีความอะไรที่มันไม่เข้ากันก็ตาม เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าข้อความอะไรจาก The Lovers ของคุณที่จะเข้ามาแต่งงานกันกับคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่1พลังงานไพ่สวยงามมากๆ ยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ รอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังเร็วๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้มาช้านิดนึงนะคะ เรามาดูซิว่าการเปลี่ยนแปลงของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ คนกองที่2 ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่2ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองที่2เด็กถือถ้วย คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา คุณจะได้พบเจอใครที่เป็นคนที่ทันสมัย แต่งตัวดี ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อายุไล่เลี่ยกัน ถ้าอายุมากกว่าคุณเนี่ยนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนที่อายุมากกว่าที่แบบมี เป็นคนที่ทันสมัยนะคะ ยังไม่ดูแก่นะคะ ยังดูอ่อน ดูสมวัยนะคะ อะไรแบบนี้ ดูดี มีเสน่ห์มากๆเลย Strength คุณจะเจอใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะ ที่เขามีความขี้เล่น ที่เขามีความน่ารักนะคะ คือถ้าอายุแก่กว่าคุณ เขาก็ยังมีความน่ารักอยู่ แล้วก็ยังดูเด็กดูสมวัยดูดีมีเสน่ห์นะคะ ทันสมัยมากๆนะคะ แล้วก็มีความเป็นองอาจนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความอบอุ่น แล้วก็จิตใจดี ถึงแม้จะมีความเป็นคนที่ดุๆยังไงก็ตามนะคะ เขาจะมาตกหลุมรัก ตกหลุมเสน่ห์คุณมากๆเลยนะคะ Strength เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าหลงเสน่ห์คุณมาก คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆเลย และต่อความรู้สึกต่อความคิดเขาด้วย เขาจะไม่สามารถไปไหนได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแต่คุณเพียงผู้เดียวนะคะ จะมีคนเข้ามาตกหลุมรักเสน่ห์คุณนะคะ มีคนรอคอยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่นั่นเองนะคะ Two of Cups Two of Cups the love นะคะ love ความรักของคุณนั่นเองค่ะ คุณจะได้เจอ Two of Cups คู่แท้รักแท้ทางจิตวิญญาณของคุณ คู่ที่คุณกับเขาเจอกันครั้งแรกรู้สึกว่าตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอรู้สึกมันรวดเร็วมากๆตอนที่ตกหลุมรักกัน รวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ และได้ห่างกันออกไปได้นิ่งกันออกไปนะคะ แล้วคุณจะได้กลับมาเจอกับเขาอีก เพราะฉะนั้นคุณจะพบเจอ twin flame ของคุณนะคะ รักแท้ทางจิตวิญญาณที่คุณรู้สึกว่ามีความรู้สึกเหมือนกันมากๆนะคะ เหมือนกันรู้สึกว่าใช่ และมีความเหมือนแต่มีความแตกต่างนะคะ คุณจะมีพลังจิตบางสิ่งบางอย่างที่สามารถสื่อสารแล้วก็สัมผัสถึงกันได้ คุณกับเขาจะเป็นเครื่องหมายดัง infinity ความรักที่เป็นรักนิจนิรันดรนะคะ จากนี้และตลอดไป forever เลยนะคะ และเมื่อเขาได้ตกหลุมรักคุณแล้ว เขาจะรู้สึกว่า เขาจะไม่มองใครหรือไม่พูดคุยกับใครในเชิงชู้สาวหรือว่าอะไรเลย เขาจะหยุดอยู่ที่คุณคนเดียว แล้วเขาจะมั่นคงที่คุณคนเดียว รักแท้ที่เป็นรัก twin flame จะรู้สึกว่ามีความมั่นคง แล้วก็ปลอดภัยที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ แม้ว่าคนสองคนจะแยกจากกันนะคะ คุณสองคนก็จะมีจิตใจที่สื่อสารและสัมผัสกันได้ว่า คุณสองคนยังมั่นคงแล้วที่รอคอยที่จะได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเป็นคู่รักกันที่จะหลอมเป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกันนะคะ ขออีก2ใบสี The High Priestess นะคะ คุณกับเขาจะมีพลังบางสิ่งบางอย่าง คุณหรือเขาเนี่ยทั้งสองคู่เลย ทั้งสองคนเลย จะรู้สึกว่ามีเซนส์สัมผัสที่ดี คุณสองคนจะสื่อสารกันด้วยจิตวิญญาณนะคะ บางทีได้ฝันถึงกัน เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหา แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ เขาก็จะเป็นแบบคุณเหมือนกัน คุณจะรู้สึกว่า คุณอบอุ่น แล้วคุณก็รู้สึกเวลาที่มองตัวเองก็อาจจะรู้สึกเหมือนมองเขานะคะ เหมือนเคยพบเจอกับเขามาก่อน มันเป็นความอบอุ่นที่ บรรยายแล้วก็ บรรยายไม่ถูกกับความรู้สึกนั้น คุณต้องรู้สึกและสัมผัสถึงมันเอง มันจะอบอุ่นมั่นคงแล้วก็ปลอดภัย สื่อฝันถึงกันและกันได้ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เขาจะเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นแล้วก็จิตใจดี ดู friendly และดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ขี้เล่นอย่างที่บอก แต่ถ้าในหน้าที่การงานเขาจะมีความองอาจนะคะ สิงโตมีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็จะเข้ามาจีบคุณนะคะ จะเข้ามาจีบ จะเข้ามาใช้เวลากับคุณมากๆเลย เพราะว่าเขาจะรู้ว่าเขาอยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาแม้ห่างกันแค่ไหน เขาจะรู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับการรอคอยยังไงเขาจะต้องเดินทางมาพบเจอกับคุณ เป็นการเดินทางที่รอคอยการมาพบเจอกันนะคะ มาสานความสัมพันธ์กัน เพราะว่าเขาจะตกหลุมรักคุณมากๆ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้พบคู่ twin flame ของคุณรักแท้ทางจิตวิญญาณ คู่ที่มีความเหมือนมีศีลเสมอกันเคมีได้เข้ากัน แล้วก็รู้สึกผูกพันกันด้วยทางจิตวิญญาณทางใจจริงๆนะคะ ที่คุณจะไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน มันจะเป็นความรู้สึกของนี่แหละคือคนที่ใช่ แล้วคุณจะรู้สึกว่า คนนี้ทำให้คุณอบอุ่นและมีความโรแมนติกมากภายในจิตใจนะคะ มันเป็นพลังงานที่มั่นคงและอบอุ่นมาก <coughs> ขออภัยนะคะทุกคน <coughs> ก็ประมาณนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงของการรอคอย คุณจะได้พบเจอ twin flame แล้วมีความรักที่โรแมนติก แล้วก็มีความมั่นคงปลอดภัย ถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะ step by step ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันคุ้มค่ากับการรอคอย ยังไงขอให้ทุกคนได้เจอรักแท้ เพราะคนคนนี้จะเข้ามาตกหลุมรักแต่คุณเพียงผู้เดียวนะคะ ทำให้คุณกับเขาได้มาเป็นคู่ twin flame ที่ โรแมนติกนะคะ แล้วก็มีความรักที่มั่นคง จากนี้และตลอดไปนะคะ คนกองที่2ดีจังเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ขอให้การเปลี่ยนแปลง ของการรอคอยของทุกคนนะคะ สู่รักแท้ รักที่ยิ่งใหญ่ รักที่เป็นรักแท้จริงๆของทุกๆคน แล้วก็มีความรักความโรแมนติกตลอดไป ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ดูแลสุขภาพคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กับ topic ของเราวันนี้ การเปลี่ยนแปลงของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองที่ 3 ค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่ 3 การเปลี่ยนแปลงของการรอคอย ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองที่ 3 8ไม้เท้า จะมีเรื่องอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็กระทันหันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ ในทางออนไลน์หรือทางในเว็บไซต์เว็บเดทอะไรก็ได้ที่จะได้เข้ามาเจอกับใครบางคนที่รู้สึกว่ามันกระทันหันแล้วก็มันรวดเร็วมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกมันจะรวดเร็วแล้วก็กระทันหันจริงๆนะคะ เป็น8ไม้เท้าที่ เป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมันจะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ในการ take time ของคนสองคนได้ The High Priestess คุณจะมีเซนส์สัมผัสในการที่จะได้พบเจอใครคนใดคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เซนส์สัมผัสนั้นคุณกับเขาจะมีเซนส์สัมผัสได้ดีด้วยกันเลย แล้วก็คุณกับเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้หรือว่า message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มันจะมีเรื่องไม่คาดฝันหรือว่าเรื่องของการเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ The Tower มันจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างที่บอก อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อาจจะเป็น Big Change นะคะ หรือว่า เรื่องราวเซอร์ไพรส์ที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันมากๆเลยนะคะ กับคุณ The Star กับคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนโดดเด่น เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เขาอาจจะมีความเป็นผู้นำ เป็นเพื่อน เป็นที่รักของเพื่อนฝูง มีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย หรือว่ามีสังคม มีหน้ามีตานะคะ The Star คุณจะเริ่มต้นกับสิ่งที่สวยงาม แล้วคุณจะได้เริ่มต้นกับสิ่งที่มีความสุขมากๆ อย่างกระทันหันแล้วก็รวดเร็วนะคะ มันจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะมีสื่อและสัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่างได้5ดาบ มันจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยมากๆเลยนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอย่างตัวต่อตัว แล้วก็ได้มาพบเจอกันนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของการรอคอยที่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันมากๆ ถ้าคุณได้รอคอยอะไร แล้วบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ มันจะมีเรื่องที่แบบ big surprise หรือ big change บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ว้าว รู้สึกว่า happy แล้วก็มีความสุขมากๆ เพราะว่ามันเป็นการที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็กระทันหัน เพราะ8ไม้เท้าแล้วก็ The Tower แล้วก็5ดาบนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย การเคลียร์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะว่าเป็น The Star แล้วก็5ดาบนะคะ มันจะมีการพูดคุย แล้วก็เริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น 1เหรียญว้าวมากๆค่ะ คุณจะโชคดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ คุณจะได้รับการ support ดูแลจากใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนที่ดีมากๆ อบอุ่น friendly และดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ เขาจะเข้ามาเป็นโชคดีสำหรับคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินอื่นๆก็ได้ เพราะฉะนั้นจะมีคนเข้ามา offer ดูแลคุณ support คุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มาทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นโชคดี มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์แบบเกิดขึ้นจริงๆ สัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆนะคะ มันเป็นพลังงานที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ จริงๆ ถ้า1เหรียญไม่ออกมา มันก็รู้สึกแล้วว่ามันเซอร์ไพรส์ มันว้าวมากเลย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้ การเปลี่ยนแปลงที่แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักมันจะมีการคุยการติดต่อสื่อสารอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างที่บอกนะคะ และมันจะมีเรื่องความกระจ่าง เพราะว่าคุณจะได้คุยแล้วเริ่มต้นใหม่แบบที่มีความสุขมากๆ เพราะ1เหรียญนะคะความทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจริงๆ มันจะจับต้องได้จริงๆนะคะ เป็นพลังงานไพ่ของการเปลี่ยนแปลงของมัน ว้าวมากเลย แล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โชคดีมากๆค่ะทุกคน เพราะว่า1เหรียญเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นพลังงานที่สวยงามและยิ่งใหญ่จริงๆ มันจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์คุณมากๆเลย แล้วมันจะว้าวมากๆ คือมันจะรู้สึกพิเศษที่สุด มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะขึ้นปีใหม่นะคะ หรือว่าช่วงปีใหม่ก็ได้อะไรแบบนี้ ทำให้รู้สึกว่าเป็นดาว เป็นอะไรที่คุณมีความสุขที่สุด นะคะ เป็นเรื่องของโชคดีมากๆเลย offer ดูแลนะคะ มาเป็นผู้ให้กับคุณ แล้วคุณจะมีโชคดีเรื่องของการเงิน แล้วเขาก็จะแบบ support ดูแลคุณทุกอย่างนะคะ คนคนนี้นะคะ ยังไงขอให้การเปลี่ยนแปลงของการรอคอยครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี และมีความสุขที่สุด โรแมนติกที่สุด ต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับวันคริสต์มาส ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ยังไงก็ขอให้เจอรักแท้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นไปทางที่ดีนะคะ มีความสุขมากๆ ก็นะคะ นี่คือ topic ของเรา การเปลี่ยนแปลงของการรอคอยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ วิเศษมากๆเลยจริงๆนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รับพลังงานไว้ดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็มีความรักที่มั่นคงเป็นรักแท้จริงๆ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ